พามาซื้อของอยู่ร้านเอเชียเด้อ อยู่ Kassel ห่างจากนี่ Wie lange? 50
Was?
Kilometer oder was?
Kassel ist ungefähr 60 Kilometer um und bei.
เพิ่นว่า60 กิโลไปมา1ชั่วโมงกลับ1ชั่วโมงพี่น้อง อันนี้ก็ใกล้จะถึงกันละ ยายสายพา ก็จะ เลี้ยวซ้ายเข้าไปทางวัดนี่แหละพี่น้อง นี่เป็นวัดคาทอลิก นี่เป็น Kassel เข้ามาในตัวเมืองแล้วค่ะ ใกล้จะเดี๋ยวจะเป็นร้าน ที่มาซื้อประจำมาที่ใดก็ซื้อเทื่อ เกือบ200ยูโรพี่น้องงวดก่อน ข้าวกระสอบหนึ่งเฮียเนาะข้าวกระสอบหนึ่งก็54 55ยูโรแล้ว ยายสายบอกเขาว่า ปีหน้า ฉันจะ บ่กินข้าวดอกสิกินมันฝรั่งแทนบอกเขาเจ้า มาจอดรถพี่น้อง
So.
Oma, wie war ich schon, wo wir in Asia Shop in Kassel, Oma.
Oma R.
Oma sagt, oh, sprech mit mir auch nicht.
Ja, jetzt
นี่เป็นร้านทางในพี่น้อง Danke. Moment, Schatzi. Ich möchte Soja,
Mhm.
Soße Soja, wenn wir kochen.
Ja. Möchtest du auch wieder Sommerschnecken?
Oh, ja, ich esse gern.
Links oder rechts? Links, ne?
Ja.
Die, ne?
Mhm. สามีถามว่า จะเอาอยู่หน่อไม้เพิ่นนะเอาหน่อไม้กระป๋องนะ Ich möchte Soße. อันนี้เป็นน้ำปลาพี่น้องเป็นน้ำปลา น้ำปลาร้าก็จะต้มแล้ว คือจะ In auch, jawohl, hat auch, aber ich habe noch nicht kaufen. Ich kaufe hier, weil würde ich von auch gerne.
นี่ก็จะเป็น ที่ใส่ซื้อถั่วเหลือง มีเครื่องปรุงเครื่องเทศพี่น้อง นี่เป็น กะทิ
China das doch, ne?
Ja, oh, ich wünsche, ja, danke dir. Ich habe vergessen. Ich wünsche hier von uns.
Weiter. Ja, deswegen bin ich ja gerade am Gucken, wenn man hier sowas hat, dann kann man ja.
Ja, einfach, aber wenn du bringst für aber ich weiß gar nicht, was ist schwerlich oder.
Ja, wenn ich auf der Arbeit bin, dann kann ich ja jetzt hier keine große Suppe kochen, deswegen.
Erst hier, guck, ja, erst wir kaufen von Aldi hat auch, ne? Bitte schön, ผักชี นกพิราบ น้ำอ้อยพี่น้องเป็นน้ำตาลเป็นกาแฟทางบ้านเฮาทางเอเชียบ้านเฮา Hast du gesehen? Wir schauen Sie.
Was habe ich gesehen?
Wir schauen ist this area.
Ja, das kommt gleich.
Haben Sie gesehen da? พี่น้องเบียร์ช้าง เป็นเครื่องดื่มทั้งเบิด อันนี้เป็นพวกลำไย กินข้าวพี่น้องข้าวเหนียว เส้นขนม ขนมจีนเส้นมาม่า
Dafür.
พวกมาม่าพี่น้องมันเป็นลังเป็นลัง เส้นขนมจีนก็อยู่สิได้ ข้อยคือบ่เจอแล้วพี่น้อง Ist nicht, was ich mag. นี่เป็นปลากระป๋องพี่น้อง เป็นปลากระป๋อง เป็นพวกแป้ง เป็นพวกของหวานพี่น้อง เป็นพวกแผนกของหวาน Kassel, Kassel, magst du nie, oder? Magst du? Nimm das, was du willst.
Oder?
Hm?
Welche möchtest du?
พี่น้องมีสายมีสาย เนี่ย นี่เป็น Theater เป็นหยังเกี่ยวกับ มีการแสดงละครเนาะ อันนี้เป็น museum นี่เป็นงานสำหรับเขาเจ้าจัดสำหรับงานต่างๆทางนี้เนาะ อันนี้ Kassel พี่น้อง ไม่ได้จะพาเบิ่งพิซซ่าฮัทคือบ้านเฮา มีคือกันอยู่กรุงเทพมี คนเยอรมันก็เจ้าก็กินอยู่แต่ มันจะอยู่ในแต่เมืองใหญ่พี่น้องมันบ่ไปอยู่ตามอำเภอตามจังหวัด อยู่ในเมืองใหญ่ๆมีคนหลายๆเพราะว่า คนต่างจังหวัด คนชนบท เขาเจ้าก็สิมักกิน ที่เป็นพิซซ่าเรียเป็นของ คนอิตาลีมากกว่าที่เป็นพิซซ่าเรียส่วนมากเจ้าของก็จะเป็นคนอิตาลี ปกติยายสายก็จะมักจอดรถอยู่แถวนี้ก็ย่างเข้าไป หม้องงานต่างๆเนาะอยู่หม้องนี้เนาะพี่น้องหม้องจอดรถ แต่มื้อนี้ยายสายจะไปอีกหม้องหนึ่ง ทางเข้าไปหม้องนี้ที่คนออกมานี่เห็นบ่ ตรงแยกนี่มันจะเป็น สำหรับบ่มีรถเข้าไปมีแต่รถไฟฟ้า มันก็สิมีหม้องศูนย์การค้าต่างๆมีเสื้อผ้ามีงานประจำปีเขาเจ้าก็จัดอยู่นี่เบิด กิจกรรมต่างๆก็จัดอยู่ใจกลางเมืองตรงนี้ล่ะ ก็จะเห็นเนาะตรงแยก ก็จะถ่ายเบิ่งยามรถผ่าน อันนี้เป็น Kassel พี่น้อง ใหญ่คือจังหวัดสกลบ้านเฮาหรือว่าขอนแก่นจั่งซี้ล่ะ นี่ก็ทางรถไฟเข้าไปก็จะเป็นคนมันศูนย์กลางอยู่นี่ ร้านเอเชียก็มีอยู่นี่พี่น้อง
Ist das hier schon? Nee.
ไว้ตาม
Oben.
โอเว่น นี่เป็นรถไฟฟ้าเขาเจ้าท่ากันพี่น้อง ร้านอาหารก็เริ่มเปิดแล้วพี่น้องคือว่า คือจั่งเว้นระยะร้านตัดผมก็เริ่มเปิดแล้วอยู่นี่ ก็เริ่มคนก็เป็นรถไฟ นี่หยัง เนี่ยเนาะเนาะ อันนี้เขาเจ้ากำลังก่อสร้างพี่น้องนะ เจ้าก่อสร้างอยู่ศูนย์กลางแล้วก็จะปิดเรียบร้อย รอบคอบด้วยพี่น้องก็เจ้ารักษา มีกฎระเบียบการก่อสร้างห้ามผิดกฎ Nur man nur ist für Leute wohnen oder so hier oder Office.
Weiß ich nicht, was sie da bauen. Kann ich dir nicht sagen.
ถามสามีปกติเป็นสำหรับสำนักงานให้เช่าบ่หรือเป็นคนให้คนพักสามีว่าก็บ่รู้คือกันเขาเจ้าเฮ็ดใหม่ นี่ก็จะเป็นโซน นี่เป็นร้าน The Cry The Castle นี่เป็น Kassel พี่น้อง ฝั่งนี้ก็มีพวกอันรถไฟ ก็เป็นคนย่างเข้าไปศูนย์กลางพี่น้องศูนย์กลาง Guck mal, wie sie, oh, Kassel ist so groß, näher Raimund.
Mhm. Vielleicht ist Arbeit mit dabei.
Die Feuerwehr oder was?
Ja, vielleicht.
อันนั้นเป็นรถอันนั้นดับเพลิงเด้อพี่น้องเด้อสองคันอาจจะมีเกิดเหตุอหย่างใด Aber nur Übung เนาะ นะใครพี่ปาเบปา
Ja, nee, nee, nein, nein, nur so.
บ่ได้เกิดเหตุดอกพี่น้องบอกสามีอาจจะเป็นว่ามีการ
Vielleicht vom Einsatz zurück oder sowas, man weiß es, ich weiß es nicht.
อื อฮึ
Oder ob die einen Versorgungsgrad haben.
ก็เบิ่งคนย่างผ่านแล้วโควิด-19กำลังจะผ่านพ้นไปพี่น้อง
Ja, die stehen da ja noch von der Seite ganz aus.
โซ่ตำรวจจะเห็น จะบ่จับยายสายซะบ่ล่ะเด้อนี่เด้อพี่น้องรถตำรวจเขาเจ้านี่ๆรถตำรวจ Polizei Die Seite นะ rechts oder
Ja.
ก็จะพาเลี้ยวไปทางพี่น้อง มันจะมีร้านอาหารคนจีนอยู่ที่นี่กระทั่งอ้อมนี่อ้อมศูนย์กลางที่ก็จะมีงานที่ไทยเบิ่งที่ว่ามีจัดงานต่างๆนะพี่น้อง อันนี้ก็ อันนี้เมืองฝั่ง Kassel นี่ฟรังก์เฟิร์ต เป็นผีบ้าแหละพี่น้องเอ้ย นี่ก็จะเป็นเข้าไปในศูนย์กลางนะก็จะจอดคนหลายๆพี่น้อง อันนี้จะเข้าไปจอดมองใต้รถ ใต้ ร้านอาหารอันคนจีนนะพี่น้อง Kaiser Garden ยายสายก็มักมากินมันมีบาร์บีคิว จะพาลงไปห้องใต้ดินเด้อจอดรถพี่น้อง แล้วค่อยเจอกันจ้า